Herbalife Nutrition แถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม High Protein Ice Coffee และ Herbalife ยี่สิบสี่ อาร์ เอส Pro อย่างเป็นทางการ ภายในงานได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษ เภสัชกรหญิง ดรวิภาดา แซ่เล้า และโยยศวดี หัสดีวิจิตร brand ambassador ร่วมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ด้านโภชนาการ ตอกย้ำความมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ที่ได้มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภค
วันนี้เราต้องการตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคนะครับ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะหลังจากโควิดนะครับแทนที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเราตอบ สอง กลุ่มเลย กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่รักการออกกำลังกาย นั่นคือที่มาที่ไปในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ เอช ยี่สิบสี่ อาร์ เอส Pro กับกลุ่มที่ สอง กลุ่มใหญ่มากเลยนะครับ ก็คือ Coffee Lover นำเสนอกาแฟในมุมมองของ Nutrition นโยบายของบริษัทนะครับ เรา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 พูดถึงการทำธุรกิจแบบระยะยาวแบบยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้การตอบรับที่ดีจากผู้บริโภค สังคมไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุนะครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องซึ่งมีอายุเกิน หกสิบ เนี่ยกลับมาดูต้องดูแลสุขภาพดีกว่า เพราะอยู่ในช่วงของการเกษียณ แต่ก็มีอีกหลายคนอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองก่อนเกษียณ กระแสของการดูแลสุขภาพเนี่ยจะเป็นเทรนด์
การดูแลสุขภาพจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะโภชนาการสำคัญมากตัวโยให้ความสำคัญถึง เจ็ดสิบ สามสิบ เพราะนั้นคือออกกำลังกายหนักแบบโยถ้าไม่ดูแลในเรื่องโภชนาการก็ร่างกายก็ทรุดโทรม